ไปให้วินทอดเด้
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องดามาตามแม่หมอนะคะ
เออเอาไปรถไปเอา
แม่หมองวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะงวดนี้ให้มาแล้วพี่น้อง
ฮะ บ่แล้วย่างอันนี้มาแล้วโทรมาเอาหมายเลขบัญชี
ไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เขากับ
ที่เดินยาวสุดก็หกงวดอ่ะหกหกงวดก็เคยโดน
อืม
เดินยาว
เดี๋ยวค่ะ
แล้วบางบางงวดก็สามงวดห้างวดอะไรหลุดอย่างนี้ไง
ค่ะ เคยถูกถึงหกงวดซ้อนใช่ไหมคะแม่หมอ
หกหกงวดซ้อนก่อนที่จะหลุดก็มีค่ะ
จ้าจบเอาค่ะ
แล้วก็มาเข้าสามงวด
ค่ะ
หลุดสองแล้วก็เข้าห้าหลุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
จ้า
มันมันจะเข้าเยอะกว่า
อ๋อ
ถ้า ถ้าคนตามไปจำก็
จ้า
ถ้าเห็นหลุดปุ๊บก็อย่าท้อก็ตามต่อเอาตามทุนในกระเป๋าเราก่อนนะเนาะถ้าใครมีทุนก็ค่อยจัดหนัก
แล้วมัน
แม่หมอก็เล่นอย่างเงี้ย เล่นชุดกันชุดกลาง
แล้วแล้วมันจะเข้าบนเข้าล่างตลอดเลยใช่ไหมแม่หมอหรือว่า หรือว่าเป็นบางงวด
เยอะไหมคะ
เข้าเข้าบนล่างอ่ะ เป็นบางงวด แต่เข้าบนล่างอ่ะ
อ๋อ
มีสองงวดนี้ติดนานๆจะเข้าบนล่างแล้วมันก็
อืม
เข้าบนอย่างเดียว บางทีก็ถ้าถ้าถ้าหลุดไม่มาบนล่างเนี้ย มันก็จะเข้าล่างให้มาหน่อยนึงเข้าล่างเข้าล่างอย่างเดียวก็มีเข้าบนอย่างเดียว
อืม
แล้วก็เข้าบนล่าง
ค่ะ ค่ะอ่านนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้นนทยาเข้าอัดแล้วใช่ป่ะ
อัดค่ะ
อ๋อ
ลืมบอกแม่หมอว่าอัดตั้งแต่ที่แรกเพราะว่า
เออ
เอฟ ซี บางคนเขาอยากรู้ข้อมูล นนทิยาเป็นตัวแทนก็เลยสอบถามไปว่าข้อมูลนี้เข้ามากี่งวดเข้าบนเข้าล่างทุกงวดไหม
อ๋อ อ๋อ
เอ่ออีกอีกเหตุผลหนึ่งคือ
ค่ะแม่หมอนึกว่าเราคุยกันก่อนโอ้ยต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าอีกเหตุผลหนึ่ง
ค่ะ
จะคุยให้มันได้สิบนาทีตามตามที่ทำคลิปนี่ต้องแปดนาทีขึ้นไปถึงสิบนาทีค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะได้ค่ะ
ค่ะ ก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้คุยเสียหาย
ค่ะ ก็ ค่ะ ก็ยินดีกับ เอฟ ซี ที่โชคดีด้วยนะคะ ไม่ว่าสำนักไหนอาจารย์ไหนก็ยินดีด้วยค่ะ แต่ก็
ค่ะ
ของแม่หมอก็มันเป็นคลิปแรกเนาะอยากให้ เอฟซี
ค่ะ
ติดตามต่อไป ก็จะให้ทางช่องนนทิยาไปเรื่อยๆอะค่ะ ใครที่ไม่เคยถูกหวยก็ลองดูนะคะ เอางวดนี้เอาเลยจับคู่เลยนะคะ
ค่ะค่ะ จับคู่บนล่างเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
บนล่างค่ะ
ค่ะ
คู่แรกแม่น้องณดายิ้มแน่เลยค่ะเอาเลยค่ะเจ็ดหนึ่งค่ะ
ค่ะ เจ็ดหนึ่ง
ค่ะสองแปดค่ะ
สองแปด
ค่ะเจ็ดแปดค่ะ
เจ็ดแปด
ค่ะสองหนึ่งค่ะ
สองหนึ่งค่ะ
กันไว้สองคู่เหมือนเดิมอะค่ะ มีหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
กับสองเจ็ด
สองเจ็ด
ค่ะ
แต่สรุปว่างวดที่งวดที่แล้วก็ไม่ไม่ได้ออกไม่ได้ออกคู่กันนะคะ
แค่นี้ค่ะ
ออกแต่คู่เน้น
ค่ะก็เราเราเผื่อมันไม่เข้าคู่สี่คู่นี้ก็ ถ้าพลาดยังไงก็ คว้าตัวนี้ไว้ก่อนเผื่อจะได้ทุนคืนแต่ว่าถ้า เอฟ ซี ทุนน้อยก็ส่วนมากก็มาสี่คู่นี้ค่ะ
อ่ามีเจ็ดหนึ่งสองแปดเจ็ดแปดแล้วก็สองหนึ่งคือคู่แล้วเน้นคู่ไหนคะ ชุดกันก็มีหนึ่งแปดกับสองเจ็ด
แม่หมอไม่เน้นดีกว่าเพราะว่า มันเอาสี่คู่เนี้ยเท่ากันเลยค่ะ
อ๋อ น้ำหนักเท่ากัน
แต่ถ้าจะให้ชอบส่วนตัวก็มีเจ็ดหนึ่งกับสองแปดอะค่ะแอบแอบรักเจ็ดหนึ่งกับสองแปดอะค่ะ
อ๋อ ชอบ ชอบส่วนตัว สรุปอันนะคะเอากล่อง สรุปแนวทางของของแม่หมองวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด สามารถซื้อได้บนล่างไปกลับด้วยให้ เจ็ดหนึ่ง สองแปด เจ็ดแปด สองหนึ่ง ตัวกันก็คือ หนึ่งแปด กับ สองเจ็ด เอ่อหมอชอบส่วนตัวคือ เจ็ดหนึ่ง กับ สองแปด ตรงกันไหมคะ
ถูกต้องค่ะตรงค่ะ
ขอบคุณแม่หมอมากๆนะคะ ที่ให้แนวทางงวดนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่หมอนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอให้รวยยกช่องนะคะขอให้เอฟซี
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ทุกคนโชคดีขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่หมอนะคะเพิ่นสุดยอดมากๆนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้ก็ เอ่อเพิ่นก็ปล่อยสี่คู่คือเก่านะคะ คู่กันก็มาแบบเดียวกันเดี๋ยวนนทิยาจะให้เปรียบเทียบนะคะ อันนี้งวดนี้นะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด อันนี้งวดที่ผ่านมานะคะ นะคะกับเขาคู่เน้นนะคะ เพิ่นเน้นอยู่สี่คู่กันสองคู่นะคะ เข้าหกหากับเก้าหาสำหรับงวดนี้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปกับบนล่างนะคะเพิ่นจะมีแต่เลขสองตัวให้นะคะ เลขสามตัวบ่มีนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่หมอนะคะ
อันนี้งวดล่าสุดมาจ้ะ
อืม
แม่หมอนะคะงวดก่อนเปรียบเทียบแล้วค่ะพี่น้อง
เอาเอาเปรียบเทียบกันก็ได้จะจะได้เข้าใจง่ายๆ
งวดที่แล้วแม่หมอให้ งวดที่แล้วแม่หมอให้ หนึ่งตุลาให้เก้าห้าหกศูนย์เก้าศูนย์หกห้าเก้าหกศูนย์ห้านะคะผลปรากฏออกมาถูกถูกทั้งบนทั้งล่างนะจ๊ะเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างมางวดนี้ ต่อสิบหกตุลานะคะเจ็ดหนึ่งสองแปดเจ็ดแปดสองหนึ่งหนึ่งแปดสองเจ็ดตัวกันนะคะ คือที่ชอบที่สุดก็คือ เจ็ดหนึ่งกับสองแปดนะคะไปกลับบนล่างนะคะ
ยะเป็นสะพานบุญให้เข้าแบบนี้นะคะ เพิ่นให้เก้าห้าหกศูนย์เก้าศูนย์หกห้านะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างชุดกันก็มีสองชุดนะคะเก้าหกกับศูนย์ห้านะคะ เข้าหกห้าบนห้าเก้าล่างนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้แม่หมอเพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี คือเก่านะคะ ปล่อยด่วนด่วนปล่อยต่องวดนะคะ
ฮัลโหลค่ะ
จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
ฮัลโหลค่ะฮัลโหลจ้าค่ะใช่ค่ะค่ะจะทำบุญกับใครคะฮัลโหลค่ะแม่จะทำบุญกับใครคะอืมนี่เด้อทะเบียนรถ
ปล่อยเลยเด้อจ้ะ
อืม
ยะเป็นสะพานบุญให้เข้าแบบนี้นะคะ เพิ่นให้เก้าห้าหกศูนย์เก้าศูนย์หกห้านะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างชุดกันก็มีสองชุดนะคะเก้าหกกับศูนย์ห้านะคะ เข้าหกห้าบนห้าเก้าล่างนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้แม่หมอเพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี คือเก่านะคะ ปล่อยด่วนด่วนปล่อยต่องวดนะคะ
ฮัลโหลค่ะ
จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
ฮัลโหลค่ะฮัลโหลจ้าค่ะใช่ค่ะค่ะจะทำบุญกับใครคะฮัลโหลค่ะแม่จะทำบุญกับใครคะสวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดามาตามพ่อลีนะคะ พ่อลีโค้งสุดท้าย พ่อลีมีคนมากระซิบบอกแล้วค่ะ รับชมรับฟังเลยนะคะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ